สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากางเต็นท์นอกเมืองนะคะ ดูคนเยอะแยะเลยนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ มีรถเยอะมากค่ะ สุภาสุภาช่องยายสุภานะคะฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนค่ะเดี๋ยวกลับไปดูเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะแม่ค้า
คิวนะ เดี๋ยวมา
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดรสก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
ของใครนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เตี๋ยวเนื้อไก่
ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่ต้องปรุงหรอก เอาช้อนมาลูกช้อนมาสองคัน
ก๋วยเตี๋ยวลุงน้อยรสเด็ดซบแซ่บ
ขอบคุณค่ะเอาถือลูก เดี๋ยวเราไปนั่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มีดนตรีด้วยนะคะ วันนี้ดนตรีสด ที่กางเต็นท์นะคะ ที่กางเต็นท์นี่ทางออกทางเข้ามานะคะ ทางเข้ามา